วันนี้ยายเงินพาทุกคนมาดูข้าวนะคะ ข้าวกข79ออกรวงแล้วเนี่ย แต่เม็ดอาจจะไม่เต่ง เท่าที่ควรเพราะว่าฝนตกทุกวัน เม็ดจะออกกะกะดำๆไม่ค่อยเต่ง นี่ข้าวหาง หลังจากลูดไปละครั้งหนึ่ง ก็ยังออกอีก เต็มไปหมดเลยทีนี้ แพร่พันธุ์ขยายหน้าดูเข้าหาง เข้าดีดเข้าเด้ง ตรงไหนที่ไม่ค่อยมีก็ ออกรวง ออกรวงดี แต่ก็มี เมล็ดดำ ฝนตกฝน เขาเรียกว่าฝนมัชชะเกสร ดูท่าแล้วจะได้เท่าไหร่ ผลผลิต นี่ เริ่มจะมีน้ำนม ถ้าไม่มีข้าวหางนี่ก็จะพอได้อยู่เนาะ ข้าวหางข้าวดีด ในไร่นี้เยอะ นี่ออกใหม่ เมล็ดเต่ง รวงหนึ่งก็ จะไปขยายพันธุ์ เนี่ยเริ่มร่วงแล้ว ร่วงใส่นาแล้วก็ เป็นศัตรู ข้าวต่อไป มันต้องหยุด นาปังสักรอบ จะได้ไถแล้วก็ล่อให้ออกทิ้งไปก่อน นี่นาปีค่อยว่ากันใหม่ เนี่ย ถ้าปนไปเลยขายก็ไม่ได้ราคา ข้าวหาง เมล็ดเต่งนิดหน่อยแล้วก็จะเริ่มร่วง ร่วงหล่นลงไปในนาแล้วก็เป็น ขยายพันธุ์ต่อไปอีก ในวันนี้พาทุกคนมาชม มันก็จะรกๆหน่อย ตรงไหนไม่มีหญ้าไม่มีอะไรก็ จะดูสวย เนี่ยถ้าได้อย่างนี้ก็ได้ ทั่วๆไร่มันก็จะได้อยู่ ลองนิยม ก็เริ่มมืดมาอีกแล้วนะคะฝน รีบไปบ้างยังบ้าง เนี่ยตรงไหนดีๆก็ดี น่าได้ข้าวอยู่ตรงนี้ ชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะคะ ถ่ายตรงไม่มีข้าวหางมันก็ดีเนี่ยสวยตรงนี้ไม่มีเท่าไหร่ อีไรนิด เยอะ ถ้าเยอะเราก็ไม่ได้ข้าวเยอะ มันแย่งที่เข้าดี วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ เข้ามาดูคลิปยายเงิน คลิปนี้ขอจบ คลิปแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า ข้าวเริ่มออกดอก